ที่ 2 ของรายการครับ แอนดรูกับแดเนียลนะครับ ช่างเมื่อเช้านี้ 143 ปอนด์เท่ากันครับส่วนสูง 173 ต่อ 174 อายุ 36 ต่ออายุ 24 ครับเอาแล้วครับ อายุ 30 กว่าแล้วนะครับแอนดรู 59 ไฟต์ครับชนะ 41 แพ้ 17 เสมอ 2 นะครับในขณะที่แดเนียลนั้น 6 ไฟต์ครับชนะ 5 แพ้ 1 ครับยังไม่เสมอใครนะครับ นักชกจากอิสราเอลก็ฝ่ายน้ำเงินในขณะที่ฝ่ายแดงนั้นมาจากสหรัฐอเมริกา นี่คือ Patong Fight Night นะครับความโหดข้ามสายพันธุ์ความมันไร้ขีดจำกัด คู่แรกก็ได้เลือดแล้วครับ แล้วก็พลิกไปพลิกมา
เลือดท่วมจอครับต้องบอกว่าเลือดท่วมจอครับ
เจียนไปเจียนอยู่ด้วยกันทั้งคู่แล้วครับ ก็ต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจของคาทาติน่านะครับ นักชกจาก เซอร์เบีย
ครับอีกคนก็ได้อาวุธ
โอ้โห
อีกคนก็มาทรหดเหลือเกิน
ลัมโบเรียกพี่เลยครับ
ว่า
วัย 33 ปี สนามมวยป่าตองนะครับภายใต้การบริหารงานของดร.ชัยนันท์สติกุลฝากกันอีกครั้งนะครับว่าเรานั้นมีมวยด้วยกัน 5 วันครับ วันจันทร์เป็นคิวของศึก PK1 Monday Night โดยโปรเตอร์เล็กภูเก็ตหรือว่านิพนธ์วิชัยดิษฐ์นะครับ วันอังคาร Tuesday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทูพร้อมทีมงานพฤหัสบดีครับ Patong Fight Night โดยหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีนะครับช่อง 5 ถ่ายทอดสด แล้วก็ปิดท้ายที่วันเสาร์กับ Saturday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทูพร้อมทีมงาน ส่วนวันอาทิตย์นั้นเป็นป่าตองคอมแบทนะครับมีมวย MMA kickboxing และก็ muay thai ผสมผสานนะครับโดยโปรเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่และก็ทีมงานครับ ทั้ง 5 รายการนั้นเราได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกวรรณยุทธสุทธิคุณนะครับนายกเทศมนตรีเมืองกระทู้และก็นายนารีสอร์ทแอนด์สปา บรรยากาศร่มรื่นเป็นธรรมชาติเสน่ห์ภูเก็ตนึกถึงที่พักนึกถึงนายนารีสอร์ทแอนด์สปานะครับ ต้องขอบคุณวีนัมอุปกรณ์กีฬาทุกชนิดนะครับ โดยเฉพาะอุปกรณ์กีฬา muay thai ที่ใช้กันในการแข่งขัน Patong Fight Night แล้วครับ Patong Fight Night ต้องขอขอบคุณท่านพลเอกกิติสมสนั่นครับกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ขอบคุณท่านโสภณสุวรรณรัตน์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตแล้วก็ขอบคุณท่านธีรวงศ์ช่วยชูกับปลัดจังหวัดภูเก็ต พร้อมทั้งผอ.ธนวุฒิเพชรละนะครับผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดภูเก็ต ที่ให้การสนับสนุน Patong Fight Night ด้วยดีเสมอมาครับ คู่ที่ 2 ยกที่ 1 อเมริกัน กับอิสราเอลครับ
ต้องบอกว่ามวยมัน วันแรงงานแห่งชาติครับนี่ Labor Day นะครับ
ขอส่งกำลังใจให้กับคนทำงานทุกๆคนนะครับ เนื่องในวันแรงงานแห่งชาติ
ต้องบอกว่า congratulations ครับสำหรับ Labor Day ครับผู้ใช้แรงงาน on the world ทั่วโลกเลย
ทั่วโลกเลยนะครับ ซ้ายกับขวาครับ แอนดรูนั้นซ้ายเลยครับ ในขณะที่ทางฝั่งของแดเนียลนั้นขวาครับ
ประสบการณ์ก็ต้องบอกว่าอยู่ทางด้าน ANDREW CAPURRO ครับ ระยะหลังนี่สดนะ โชว์ฟอร์มสดใสครับแอนดรู แต่ว่า
คือยิ่งต่อยนี่ยิ่งรู้วิธีการออกอาวุธแบบมวยไทยแล้วครับ
ใช่ครับ แต่ว่าทางด้านมุมน้ำเงินก็มาบางเทา muay thai MMA
ไม่ธรรมดา
แข็งโป๊กเหมือนกันครับ เดเนียลเลฟ อิสราเอลครับ
โอ้โหจังหวะวางแข้งขวาของแดเนียล แอนดูเบียดเข้ามาพยายามจะลงล่างนะครับ แดเนียลโยกขยับ นักชกจากอิสราเอลที่เราเห็นนี่ต้องบอกว่าเป็นมวยฝีมือความเร็วนะครับ
โอ้โหเล่นทีต้าเลยครับบาทาลูกพักครับ ต่อ Patong Fight Night ของเราครับตอนนี้ถ่ายทอดทางทบ5แล้วก็เพชรหนุ่มน้อย Official นะครับ ตอนนี้นี่เขาบอกว่า FC เราเยอะนะพี่อ้นนะ <laughs> ก็ขอบคุณครับทุกท่านนะฮะ ที่ ติชม แนะนำกันมา
พยายามที่จะลงล่างก่อนแล้วครับแอนดู ขยับเข้ามา จังหวะวางซ้ายหน้าของแดเนียลครับนักชกจากอิสราเอลต้องบอกไม่ธรรมดาเหมือนกันครับแม่ นี่แหละครับเรื่องกระดูกประสบการณ์นี่ ชาวต่างชาตินั้นเขาไม่สนแล้วครับ ขออย่างเดียวได้ต่อยกับคนเก่ง
ใช่ครับ
ชนะคนเก่งได้เป็นชัยชนะที่ต้องบอกว่าทุกคนยอมรับนะครับ
คือต่างชาติเขาแบบบางครั้งเขาเรียกว่าวิทยาศาสตร์การกีฬาเขาดีอะพี่อ้น
ใช่ครับ
บางคนชกไม่เยอะก็จริงครับแต่ว่าแกร่ง โอ้ย บาทาลูกพักครับ
โอ้โดนไป 2-3 ดอกแล้วนะครับยกนี้ยกแรกนะครับ
แล้วการ footwork ของแกไม่ธรรมดาครับ
เข้าเร็วออกเร็วแล้วครับสเต็ปเท้า ต้องบอกว่าสเต็ปเท้าไม่ธรรมดาครับนักชกจากอิสราเอล น่าจะดูนักชกจากญี่ปุ่นแหละครับ ระยะหลังนี้ญี่ปุ่นเขาสเต็ปเท้าดีมากเข้าเร็วออกเร็วนะครับ
ใช่ ก็ต้องพัฒนากันไปครับตอนนี้นี่ บอกมวยไทยของเรานี่ ไปทั่วโลกแล้วครับ
ดูภาพช้านะครับจังหวะถีบบาทาลูกพักของไดเนียลครับ แอนดรูขยับเข้ามาไดเนียลวางซ้าย ไม่หนักไม่แรงแต่ดูครับเสียหลักเสียเหลี่ยมนะครับ ดอกที่2ดอกที่3ครับโอ้โห ยกเข้าไปลูบเฉยๆเลยครับ
Ladies and gentlemen, it's the next competition with the championship Patong Fight Night is with 125 pound between the warrior from Thailand and the warrior from Spain. เอาละครับคู่ต่อไปครับเป็นการชิงแชมป์ป่าตองไฟไนท์ในพิกัด125 ปอนด์ครับระหว่างกิตติชัยซุปเปอร์เกิร์ลจรุนศักดิ์มวยไทยครับจากชัยภูมิครับเจอกับนักชกจากสเปนครับพรโอยากุ แล้วก็ขอขอบคุณครับมิสอเล็กซานดราครับจากรัสเซียครับ Thank you, Miss Alexandra from Russia. Spicy Ball.
เดินทางเข้าสู่ยกที่2นะครับ แอนดรูกับแดเนียลครับ อเมริกันกับอิสราเอล แดเนียลพยายามจะขยับเข้าหาแอนดรูพยายามจะขยับเข้าหาแล้วครับแต่แดเนียลนั้นดูครับ จังหวะเข้าเร็วออกเร็วของแกครับสเต็ปเท้าแกดีเหลือเกินครับ
แอนดรูต้องจับทางให้ดีครับ เดเนียลนี่มาหลายอย่างเลย
แต่แอนดรูนั้นเป็นมวยที่มั่นคงเลยครับกล้าเดินกล้าแลกกล้าลุย เครื่องยังไม่ร้อนครับเครื่องยังไม่ร้อนครับแอนดรู
ของบอสพัสเขา
โอ้โหจังหวะหลุดจังหวะหลวมก็โดนลงโทษด้วยแข้งขวาแล้วครับแดเนียลนั้นรออยู่แล้วแล้วครับ แต่ข้างบนนี่สถานมายังข้างล่างเลยครับบอสทัส แสงสกาลูกบอลใหญ่ครับ เป็นผู้ช่วยมือขวาของโปรเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่เลยครับ
เขาบอกผู้ช่วยคนขยันเลย นี่ครับ โอ้โหยังจับทางไม่อยู่นะ แคล่วคล่องว่องไวเหลือเกินครับ
อาศัยสเต็ปเท้าแล้วครับ เข้าเร็วออกเร็วแล้วจังหวะวางแข้งขวา แอนดรูพยายามจะลงล่างแล้วครับ แล้วก็มีลูกถีบหน้าบาทาลูกพักนี่ตลอดครับ
มาแล้วในเวทีนี้เสียงเชียร์แกดังมากครับ มาตามสเต็ปเลยครับ
มีวิธีเดียวแล้วครับทางฝั่งของแอนดรูพยายามจะเล่นงานพับใน ขาทางด้านซ้ายนะครับพับในขาทางด้านซ้ายของแดเนียล ไม่ยอมให้โดนเข้าไปมากๆนี่การเคลื่อนไหวจะลำบาก แต่ตอนนี้ที่ความเคลื่อนไหวของแกยังเร็วอยู่แล้วครับ
พยายามจะออกซ้ายเหมือนกันครับแอนดรู โอ้โหครับสเต็ปเท้าครับ แล้วก็แข้งขวาครับ ช้าไม่ได้ครับ
โอ้โหแกต่อยแบบ muay thai สมัครเล่นเลยครับ เขี่ยล่างปั๊บขวาขึ้นทันทีครับ แล้วเผลอๆมีลูกถีบแล้วครับ นี่ครับตบด้วยฮุกซ้าย โอ้ต้องกินยาแอสไพรินหรือเปล่าครับแก้ปวดหัวหรือเปล่าครับ
แอนดรูครับต้องบอกว่ายังไม่ถึงตัวครับ ยังไม่ถึงตัว
เครื่องยังไม่ร้อนหรือเปล่าครับเอฟดูครับ
หรือว่าจะรอเกาะติดคิดตัง
ประเภทกระท้อนแล้วครับยิ่งทุบยิ่งหวานหรือเปล่าครับ พยายามจะเบียดเข้ามาแล้วครับโอ้โหดูครับช้ากว่ากิ๊กหนึ่งครับ แดเนียลทีบ ทำได้ทำไปครับแอนดูบอกหมดยกที่2ครับ
เอาละครับนี่ครับแข้งขวาครับ ขยับนี่ก็ดึงแล้วหวดเลย โอ้แล้วก็เล่นบาทาลูกพักครับ แอนดรูก็พยายามจะลงฐานล่างครับ แต่ว่าสเต็ป1 2ครับ one two แล้วก็แข้งขวา ตอนนี้ไม่รู้ว่าหน้าไฮหน้าโลครับเต็มตลอดครับ Patong Fight Night ของเรา ทุกคืนวันพฤหัสบดีครับเวลา 3 ทุ่มทบ5ครับยิงตรงมาเลยครับ มาดูยกที่3ครับ
ดูเริ่มที่จะเดินเร็วขึ้นแล้วครับขยับเข้ามาได้เดียววางขวา ถ้าเดินช้านี่เข้าตำราขวาถั่วก็สุกงาก็ไหม้กันพอดีเลยครับ พยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับ นี่ครับอย่างที่ผมเรียนแล้วครับพยายามจะเล่นงานพับในครับ
โอ้เอาละครับ แข้งขวาขวายาวๆครับ นี่
เริ่มแล้วครับแข้งซ้ายของแอนดรู ต้องเบียดต้องลุยครับ ช้าไม่ได้ครับ ช้านี่ต่อยตามเกมของแดเนียลแดเนียลก็ ตอดไปเรื่อยครับ ขยับตบด้วยฮุกซ้ายแล้ววางแข้งขวาแอนดรูลงล่าง
พยายามจะออกซ้ายเหมือนกันครับ รวดเร็วเหลือเกินครับต้องบอกว่ารวดเร็วเหลือเกินครับเดเนียล
อ้าวก็ติดคิดตังอย่างที่เอฟบอกหรือเปล่าครับเอาแล้วครับล็อกในได้แล้ว ตีด้วยขวา
นอกอาจจะลำบากหน่อยครับ พยายามจะเน้นที่วงในครับแอนดรู
ดูเบียดเข้ามาเจอแข้งขวาของแดเนียลแดเนียลเขี่ยล่าง ขยับวางขวามันดูพยายามจะเล่นงานพับในแล้วครับเจอแข้งขวาสวน มาอีกแล้วครับแข้งซ้ายของแอนดรู เป้าหมายนั้นอยู่ที่พับในขาซ้ายทางด้านซ้ายนะครับ ของแดเนียลครับ
เอาละครับวัดกันที่การยืนระยะแล้วครับแบบนี้ครับอ้าวเล่นฐานล่างครับ วงในอ้าว
โอ้ย คล้องได้เกี่ยวได้กดได้แต่เจอเหวี่ยงเลยครับเจอผลักออกครับ แข้งขวามา พยายามจะเบียดแล้วครับแอนดรู นี่ครับเล่นงานพับในแล้วครับ หนีได้หนีไป โดนเข้าไปเยอะๆนี่เดี๋ยวความเคลื่อนไหวก็จะช้าลงไปเองครับ
เอาละครับซ้ายเริ่มมาแล้วครับ เริ่มเน้นๆครับแอนดรู เสียงกองเชียร์ของเดเนียลครับโอ้โห
แอนดรู แดเนียลนั้นวนหนีไปรอบๆเวทีแล้วแอนดรูลงล่างแล้วครับ เตะล่างอย่างเดียวครับเตะไม่ให้หนีครับต้องบอกว่าเตะให้ การเคลื่อนไหวนั้นช้าลงแล้วครับ
เอาละครับวงในใครตีใครครับวงในใครตีใคร
โอ้แกเดินด้วยความมั่นคงครับแอนดรู แดเนียลขยับ วางแข้งขวา เริ่มจะเบาลงหรือเปล่าครับหมดยกครับ มาดูภาพช้าๆนะครับจังหวะวางแข้งขวาของแดเนียล แล้วหลอกครับ วางแข้งขวา แอนดรูนั้นพยายามจะเล่นงานฐานล่างครับ เล่นงานไปที่พับในพับนอกของแดเนียลแล้วครับแอนดรู นี่ครับ เตะไปเรื่อยเลยครับ พยายามที่จะย้ำเพื่อที่ให้การเคลื่อนไหวของ แดเนียลนั้นช้าลงนะครับ
เอาละครับมาดูยกที่4ครับ นี่นะครับเขาบอกว่าวัดกันที่การยืนระยะเลยครับ
ยังเป็นฝ่ายเดินเข้าหาแล้วครับแอนดรูนักชกจากอเมริกัน ยังใช้แผนเดิมครับขยับเข้ามาแล้วล็อกใน แดเนียลพยายามจะกดคอลงมาเหมือนกันครับ
เดนิเอลก็สู้ในนะครับล็อกแล้วตีครับจับได้เปรียบครับอ้าว
ขยับเบียด พยายามจะสวนด้วยหมัด แล้วถีบไว้โอ้โหนี่ครับจังหวะตบด้วยหมัดฮุกขวาและเติมด้วยแข้งของแอนดรู
ไปโดนช่วงล่างหน่อยครับมา ใส่กันต่อครับขอโทษขอโพยครับตามมารยาท
โอ้โหจังหวะจับล็อกแล้วก็หมุนเหลี่ยมตีของแอนดรูทำได้ดีครับชุดนี้
ยังสเต็ป พยายามจะใช้ความไวครับแต่ว่าโดนฐานล่างนะครับจิ้มลำตัว อ้าวล็อกมาครับกด
อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมนะครับว่านอกจากดูอาวุธแล้วต้องดูอาการมวยด้วยนะครับ ต้องดูครับโอ้โหเวลาโดนต่อโดนนี่อาการเป็นอย่างไรเหมือนคู่แรกครับ คู่แรกนี่อาวุธดีนะแต่พอโดนนี่อาการไม่ค่อยดี
นี่ โอ้ครับเขาบอกว่า muay thai ครับมันหลายองค์ประกอบ
ใช่ครับ
คิดยังไงก็ได้ครับดูให้ไงก็ได้เขาบอกดูให้เหมือนกรรมการ
แต่กรรมการเขามีกฎมีระเบียบนะ ไม่ใช่ว่าเขาซีซัวห้ามนะ
คือถ้าดูเหมือนกรรมการแล้วจะไม่มีดราม่า
ใช่ครับคือคนดูก็ต้องรู้ด้วยนะว่ากรรมการเขาทำตามกฎกติกาพรบมวยไม่ใช่ว่าเอ้ยพอดูไม่เหมือนกรรมการแล้วโวยวาย
ตามใจฉันไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ก็คือการเคารพ
กรรมการ ใช่
ผู้อื่นนะฮะคนเราต้องมีการเคารพผู้อื่นถึงจะอยู่ในสังคมได้แบบมีความสุข
ใช่ครับ ใช่ ไม่จริงๆแล้วกรรมการเขาทำตามกับระเบียบกติกาของพระราชบัญญัติกฎหมายมวยอยู่แล้วนะครับ ถูกบ้างผิดบ้าง อะไรก็เขาต้องยึดหลักตรงนั้น นะครับขยับเข้ามาพยายามจะลงล่างครับและที่สำคัญนะครับ
อืม
สนามมวยป่าตองผมกล้ายืนยันได้เลยว่ากรรมการที่นี่บริสุทธิ์ยุติธรรมแน่นอน
อืม
ครับถ้าผิดก็ผิดไปโดย ธรรมชาติ
ครับผม
จังหวะวางแข้งขวาครับ แล้วนี่ครับแข้งซ้ายของแอนดรู
พยายามจะเน้นนะฮะแอนดรูก็พยายามจะเน้นนะครับ
นี่ครับโดนต่อโดนต้องวัดอาวุธด้วยนะครับ มาดูภาพช้าๆนะครับจังหวะ ต่อยซ้าย แล้วสวนด้วยแข้งซ้ายนะครับของแอนดรูแล้วตบด้วยหมัดซ้ายแล้วลงล่าง นี่ก็เวลาโดนต่อโดนแม่แต่ศิลปะแม่ไม้มวยไทยทางฝั่งของแดเนียลนี่ต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มแล้วครับ จังหวะโต้ด้วยแข้งขวาเจอแข้งซ้ายสวนครับ นี่ก็แอนดรูนั้นโอ้โหพอเล่นงานฐานล่างนี่แดเนียลแก ออกการสะดุ้งให้เห็นเลยครับ ยกสุดท้ายครับของมวยคู่ที่2ของรายการ แอนดรูจากสหรัฐอเมริกากับแดเนียล จาก อิสราเอลนะครับต้องบอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
พยายามจะวางแข้งขวาครับ อีกคนก็ อาศัยความแข็งแกร่งนะ สำหรับทางด้านแอนดรู โอ้โหครับซ้าย
ดอกเมื่อกี้นี่ต้องบอกว่าโดนเข้าไปเต็มๆนะครับแข้งซ้ายของแอนดรู แดเนียลพยายามจะถีบซ้ายไว้เจอแข้งซ้ายแล้วครับ เบียดเข้ามาโต้ด้วยขวาคืน
แข้งขวาครับ เสียงเชียร์ของทางด้านเดเนียลครับโอ้โห พยายามจะล็อกมาครับ ไล่แขน
โอ้โห อีกฝ่ายหนึ่งนี่อาการอาวุธดีอีกฝ่ายหนึ่งอาการดี อาวุธหนักแรงแน่นนะครับ ก็ต้องติดตามแล้วครับ
ก็พยายามเตะหลุดครับแล้วก็เป็นกวางเหลียวหลัง
<laughs>
เขาบอกว่าอยู่ที่กรรมการแหละครับชอบแบบไหนชอบอย่างไร เราก็
โอ้โหแข้งซ้ายของแอนดรู แดเนียลขยับเข้ามา อยู่วางซ้ายพยายามจะเล่นงานฐานล่างและเติมด้วยแข้งซ้ายอีกทีหนึ่ง
จังหวะหมัด 1-2 ครับเจอซ้าย
พยายามจะโต้ด้วยแข้งขวาครับแดเนียล แข้งขวามาแต่อุ้งจังหวะเตะของแกนี่แอนดรูแก ต้องบอกว่าเก็บไว้ได้เลยครับ ยกบังป้องกันตัวเอง
นี่ขยับเดินครับ พยายามจะเอาหมัด 1-2 ครับเดเนียลครับ
มวยไทยต้องดูลูกแก้ลูกกันด้วยนะครับ ขยับมาวางซ้าย ดูเดินแบบหนักแน่นเลยครับดูครับเจอแข้งขวาของแดเนียล ดูวางซ้ายไม่โดนครับวางซ้ายเอาดอกนี้โดนครับ
โอ้โหครับมั่นใจด้วยกันทั้งคู่ครับ โมโจ๊กครับเดี๋ยวมาดูผลการให้คะแนนครับ
มาดูภาพช้าๆนะครับจังหวะวางซ้ายของแอนดรูแดเนียลพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายแล้วเติมด้วยแข้งขวา นี่ครับ จังหวะตัดล่างของแอนดรู พยายามจะทิ้งด้วยหมัด 1-2 เจอแข้งซ้ายเลยครับ มาแล้วครับซ้ายของแอนดรู ขวาของแดเนียลครับแลกกันคนละดอกคนละทีนะครับ เรามาลุ้นกันครับ
Ladies and gentlemen, after four round decision, and the referee ยาศาสตร์คนเรียน วุฒิพัฒน์ชุมขุนพิเลวันกาญจนะ give the winner 49 and lose 48. The winner by unanimous decision and the winner, the champion, Red Corner, Andrew Capurro. And congratulations again for the new champion from USA, Andrew Capurro.